เปิดประวัติอาจารย์ฆราวาสแดนใต้ สืบสายวิชา ตักกศิลาเขาอ้อ อาจารย์เณรดอยเมืองตรัง โด่งดัง วิชาเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ผงพระขูดให้กิน ผู้หญิงตามติด น้ำมันดัก วิชาลี้ลับทาดักคนไหนได้คนนั้น หากกล่าวถึงดินแดนภาคใต้นะครับ ในแง่มุมสัพพเวทสัพพวิชา สำนักตักกศิลาเขาอ้อ คือหมุดหมายและประกายความคิดของผู้ที่มีความเชื่อความศรัทธา นับเนื่องแต่อดีตสำนักเขาอ้อ ได้สร้างครูบาอาจารย์เรืองวิทยาคม ทั้งข้างฝ่ายพระภิกษุสงฆ์และอาจารย์ฆราวาสบรรพชิตมาอย่างต่อเนื่อง สืบทอดวิชาอย่างไม่ขาดสาย และหลายท่านนั้นมีชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศ ทั้งในอดีตไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ชุมชัยคีรี จังหวัดพัทลุง อาจารย์แจ้งเพชรรัตน์จังหวัดพัทลุง ท่านพลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดช อาจารย์เปรม นาคสิทธิ์ อาจารย์หมอคล้อยจันสอน แม้กระทั่งเสือร้ายขึ้นชื่อ ว่าเป็นหนึ่งในศิษย์เข้มขลังแห่งเขาอ้อ อย่างเสือกับคำทอง ก็ได้รับการยกย่อง เป็นหนึ่งในผู้เรืองอาคม แห่งตักกศิลาเมืองพัทลุง ขณะที่ในปัจจุบัน ครูบาอาจารย์ขึ้นชื่อลือนาม ในสายฆราวาสได้รับความเคารพนับถือ ผู้คนเชื่อมั่นในวัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง ชื่อเสียงขจรไกล ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์ อาจารย์ประจวบคงเหลือ อาจารย์ประเทืองอินทอง อาจารย์สิทธิชัยโหนบัณฑิตเป็นต้น ซึ่งทุกท่านล้วนเป็นที่รู้จักของวงการไสยศาสตร์ ด้านพิธีกรรม และวงการของนักสะสมวัตถุมงคล ถ้าเรื่องยอดนิยมและประสบการณ์ของผู้ที่ชื่นชอบวัตถุมงคล ถือว่าท่านเหล่านี้เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง และหนึ่งในอาจารย์ฆราวาสที่เป็นหนึ่งในผู้สืบสานวิชาตักกศิลา ที่เป็นที่ยอมรับในยุทธจักรพุทธคมแดนใต้ นั่นคืออาจารย์เณรดอยเมืองตรัง จังหวัดตรังนั่นเอง อาจารย์เณรดอยนั้นเป็นอาจารย์ฆราวาสหนุ่มที่มีนิสัยใจดี เข้าถึงง่าย ไม่ถือตัว ไม่เลือกสถานะศิษย์แต่มีนิสัยพูดตรง ถ้าบอกว่าทำเป็นก็ทำ บอกว่าทำไม่เป็นก็จะบอกว่าไม่เป็น ได้คือได้ ไม่ได้คือไม่ได้ ถือเป็นนิสัยถือสัจจะตามวิถีแห่งผู้มีวิชาอย่างแท้จริง สำหรับประวัติของอาจารย์เณรดอย ท่านมีภูมิลำเนาเดิมเป็นคนตรัง เกิดบ้านนาท่ามใต้ อำเภอเมืองจังหวัดตรัง ส่วนที่มาที่ไปของการมีคำว่าเณรนำหน้าชื่อนั้น เป็นการเรียกตามความนิยมของคนใต้ เมื่อบุคคลที่บวชเรียนเป็นสามเณรหรือพระภิกษุลาสิกขา จะนิยมเรียกเณรนำหน้าชื่อ อาจารย์เณรดอยได้เริ่มศึกษาสภาพวิชาจากอาจารย์เมื่ออายุได้ 13 ปี โดยเรียนกับอาจารย์ชีนรักเนียม จากนั้นอาจารย์เณรดอยจึงได้เริ่มแสวงหาพระอาจารย์เรืองวิทยาคม ในพื้นที่จังหวัดตรังบ้านเกิด จังหวัดพัทลุง และจังหวัดนครศรีธรรมราช เช่น พ่อท่านล้อม วัดต้นปีก พ่อท่านล่อง วัดนาป้อ พ่อท่านพลัด วัดถ้ำอีโส พ่อท่านพร้อม วัดเขาปู่เจ้า พ่อท่านเปลี่ยม วัดลำปอก สายเมืองพัทลุง อาจารย์เณรดอย เรียนวิชากับพ่อท่านหอม วัดลอนเจดี พ่อท่านแสง วัดถ้ำน้ำร้อน เป็นศิษย์สายรัตภูมิ ส่วนในสายนครศรีธรรมราชนั้น อาจารย์เณรดอยได้ฝากตัวเป็นศิษย์พ่อท่านถาวร เป็นอาจารย์ฝ่ายกรรมฐาน รวมทั้งฝากตัวเป็นศิษย์พ่อท่านอิ่มวัดทุ่งนาใหม่ เป็นอาจารย์สายบุญญาฤทธิ์นอกเหนือจากพระอาจารย์พระภิกษุอาจารย์เณรดอย ยังมีนิสัยที่ใฝ่รู้ แสวงหาความรู้อย่างกว้างขวาง ยังฝากตัวเรียนวิชาเพิ่มเติม กับอาจารย์ฆราวาสอีกหลายท่าน ไม่ว่าจะเป็นคุณตาหนู ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของพ่อท่านดีดวัดปากสะ หมอคล้อยจันสอน เป็นศิษย์อาจารย์ปานปารธรรมโม อดีตเจ้าสำนักวัดเขาอ้อ อาจารย์ง่วนศิษย์พ่อท่านจันทร์วัดฉโลกหลำ และพ่อท่านพระครูสุวัฒน์วัดศรีทวีป จังหวัดสุราษฎร์ธานี และอีกหลายอาจารย์หมอบ้านในยุคนั้น และเมื่อถามถึงวิชาอันโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ หรือเครื่องหมายประจำตัวของอาจารย์เณรดอย ก็คงหนีไม่พ้น วิชาด้านเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ที่โด่งดังจนคนรู้จักไปทั่ว นั่นคือวิชาน้ำมันดัก ซึ่งวิชาน้ำมันดักนี้เป็นวิชาเอกที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งเรียนสืบทอดมาจากครูบาอาจารย์ และทำได้ผลสำเร็จ เห็นผลจริง โดยวิธีการใช้นั้น เมื่อนำน้ำมันดักไปทาดักใคร คนคนนั้นก็จะต้องบนคาถา ดังสัตว์ที่ติดกับดักของนายพราน อีกวิชาที่เด่นจนขึ้นชื่อ นั่นคือวิชาเขียนผง ซึ่งผงของอาจารย์เณรดอยนั้น มักจะเอามาสร้างพระเครื่อง รวมทั้งวัตถุมงคลเครื่องรางต่างๆ และมักจะมีลูกศิษย์หัวใส เข้าใจเคล็ดการใช้เครื่องรางหรือวัตถุมงคล ก็มักจะมาขูดเอาผงออกไป นำไปใส่อาหารให้ผู้หญิงกิน ซึ่งว่ากันว่ามักจะได้เสียกัน เป็นเรื่องเล่าที่เลื่องลือในหมู่ลูกศิษย์ของอาจารย์เณรดอย นอกจากนี้ยังมีวิชาสีผึ้งที่ขึ้นชื่อไม่เป็นรองใคร อาจารย์เณรดอยเป็นผู้สร้างสีผึ้งออกมามากที่สุดในบรรดาอาจารย์ฆราวาสเมืองใต้ในยุคปัจจุบัน สีผึ้งบางรุ่นนั้นสร้างโดยมวลสารสุดพิสดารนั่นคือเอาอำพันทะเลที่ได้จากปลาวาฬมาสร้างสีผึ้งทำให้สีผึ้งของอาจารย์เณรดอยเป็นสีผึ้งที่แพงที่สุดในบรรดาสีผึ้งของอาจารย์ฆราวาสแห่งยุคนี้และมีประสบการณ์มากจนซื้อหรือเช่าหากันในราคาแพงเพราะมีประสบการณ์เรื่องเพศตรงข้ามที่ไม่ธรรมดาและอีกหลายสรรพวิชาแปลกๆแบบภาคใต้ที่ไม่เหมือนใคร อาจารย์เณรดอยก็ได้เรียนเอาไว้เพื่อส่งเคราะห์ทำให้ลูกศิษย์ด้วยความเมตตาและจริงใจ ที่สำคัญอาจารย์ยังยึดมั่นถือมั่นความเป็นประเพณีโบราณของการเป็นครูบาอาจารย์ในสายใต้ตำรับสำนักเขาอ้อของการเป็นผู้อุทิศตนเสียสละสงเคราะห์ช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากทั้งทางกายและทางใจ โดยวิชาไสยเวทจะไม่เรียกร้องค่าราชครูบูชาครูในการทำพิธีต่างๆแต่จะทำให้ด้วยหัวใจ แม้แต่การสักยันต์ลงหน้าทองอาจารย์เณรดอยก็จะไม่เรียกร้องค่าบูชาครูลูกศิษย์ก็จะมอบค่าครูให้ตามกำลังศรัทธาอันเหมาะสมจึงจะไม่มีการซ้ำเติมคนที่ตกทุกข์ได้ยากที่มาขอความช่วยเหลือจึงเป็นอีกหนึ่งอาจารย์แห่งยุคที่รักษาความดั้งเดิมเอาไว้ได้อย่างมากที่สุดสำหรับใครที่ชอบนะครับสายเมตตามหานิยมสายเสน่หารักใคร่ควรอย่างยิ่งนะครับที่จะมาหาอาจารย์เณรดอยเมืองตรังและจะบอกเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับว่าอาจารย์ฆราวาสนั้นนะครับเสกของเสน่ห์ทำของเสน่ห์เรื่องเพศตรงข้ามเนี่ย เรียกว่าทำได้อย่างเต็มที่ไม่มีข้อจำกัดนะครับ